สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยว Ibaraki Flower Park สวนดอกไม้สวนดอกกุหลาบ เบิ่งคนนะ อันนี้แค่อีกทีนึงนะ ที่จอดรถมีหลายที่นะ อากาศดี ชาวญี่ปุ่นออกมาเบิ่งดอกไม้เดี๋ยวต้องจ่ายบัตรค่าชมของงานมั้ง นี่ตรงนี้ ตอนนี้ กำลังต่อแถวเขาซื้อบัตร
人がいっぱい。
บัตรชมดอกกุหลาบข้างใน
はい。
เนี่ย
お客さんいっぱい。
ลูกค้าเยอะ แขกเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะ เดี๋ยวให้เบิ่งดอกไม้ช่วงนี้ ช่วงที่ รอบัตรนี่ดอกไม้ ดอกไม้ งามนะ
900円が
เนาะคนไม้900 เยน ขับไปเที่ยวด้านใน จะเป็นสวนกุหลาบ รู้สึกว่าค่าเข้านี่1,500 เยนผู้ใหญ่ แต่ก่อนเคยมาประมาณ900 เยน10 ปีที่แล้วเนาะ เนี่ยสภาพงาม สวย นี่ช่วงนี้ ค่ะเริ่มจากด้านนี้พี่น้อง คนก็จะเยอะนิดนึง เดี๋ยวส่องต้นดอกไม้เพราะมันส่องต้นไม้ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนิดนึง ค่ะด้านใน เป็นซุ้มอุโมงค์ จะมีกุหลาบหลากสี นักท่องเที่ยวก็จะถ่ายรูปกัน สีนี่ก็สวย เขาจะเริ่มโรยราหมดแล้วนะ จริงๆมาต้นเดือนใดดีๆเนาะ อันนี้มาช้าอยู่มื้อนี้ก็วันที่21พฤษภา สีนี่ก็สวยนี่ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะพี่น้อง สีนี่สวยสวย เข้าไปเบิ่งสีขาว ก่อนจะเบิ่งสีขาวเบิ่ง ขาวชมพูก่อนนี่สวยสวย ขาวชมพูนี่ก็สวย นี่ซุ้มสีขาว ซุ้มสีขาว สวย ค่ะด้านข้างก็จะเป็นร้านค้า coffee shop ร้านอาหารเครื่องดื่ม ก็กลิ่นหอมด้วยอันนี้จะกลิ่นหอม เดินผ่านจะกลิ่นหอม อันนี้มุมกลับพี่น้อง ที่นี่ก็สวย มันจะออกขาวเหลืองเนาะ ด้านนี้ก็สวยจูม เห็นวิวภูเขาบ่พี่น้อง ด้านนี้จะเป็นภูเขาเทือกเขา แล้วก็หุบเขา เป็นเมืองแบบในหุบเขา แล้วการเฮ็ดนานี่รู้สึกว่ารสชาติเขานี่ด้านนี้จะแซ่บเบิ่งด้านนี้ด้านนี้พี่น้อง ป๊าด ปื๊ด ชอบตรง location สมัยก่อนที่มาเขายังบ่พัฒนาหลายปานนี้เดะ สมัยแต่ก่อนเรื่องของการถ่ายยุค 4G 5G บ่ทันมีเนาะ คนนอนเน่งไม้กันนะอยู่เน่งไม้อยู่กเน่งไม้กันนะเอาผู้บ่าวมาย่างตัดกล่องมาเฮ็ดหยัง อากาศร้อนผู้บ่าวไปนั่งละนั่งในร่มนะ ขาย่างไปเบิ่งด้านใน พื้นที่ฮีโร่นี่ รู้สึกว่าจะเป็นโดมข้างในก็มีนะโดมข้างในเนาะ
12年か13年前。
อยู่ทางเนียงใหม่ มาตั้งแต่13ปีก่อนลูกชายรู้สึกว่าจะ2ขวบหรือ3ขวบ ตอนนั้นเขาบ่ทันพัฒนาปานนี้ อันนั้นก็ Rose Farm Market น่าจะเป็น ที่ระลึกของซื้อขายที่ระลึกเดี๋ยวต้องไปเบิ่งตอนกลับ ไล่เบิ่งทีละจุดพี่น้องกว้างพื้นที่กว้าง กว้างมากเลย แต่ก่อน เขาบ่ทันได้เน้นว่าเป็นกุหลาบเด้มันจะมีหลากสีอยู่นะ หลากสีพี่น้องโอ้ย ไผมานี่ก็นักท่องเที่ยวนี่มาหลากหลาย หลากหลายโทรทัศน์สารทิศ บ่แม่นโทรทัศน์เว้าผิดเนาะ นี่ เบิ่งบรรยากาศชาวญี่ปุ่นก็ออกมาเที่ยวอยู่เด้พี่น้อง บรรยากาศดี เข้าไปซ่องด้านนี้ ด้านนี้ก็จะมีหลากสี สีแดง ปกติเขาจะชินแต่ดอกกุหลาบสีแดงนะ กับสีขาว สีชมพู สีม่วงก็มี และสีโอรสก็มี กุหลาบแดงแรงฤทธิ์นี่ โอ้ย สวยพี่น้อง เขาเรียกพิงเกิดเลยเนาะ พิงเกิด สีชมพู เดี๋ยวไปเบิ่งฟางโน่นสีโอรสพี่น้อง สีโอรส ถ้าผู้ใดมักเที่ยวนี่ถ่ายรูปทั้งวันก็ได้นี่ บ่ต้องแบบรีบ เพราะว่าข้างในก็มีกับข้าวกับน้ำ นี่เบิ่งสีนี่ อันนี้สีม่วง เหมือนเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งสีโอรสดีกว่าด้านโน้นเนาะ ป๊าดดอกนี่คือมาใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่มาก ค่ะ นี่สีส้ม ออกสีส้ม ส้มเหมือนโอรส รู้สึกว่ามันจะเริ่มที่จะโรยรา